You share your experience when you collaborate อันนี้เดี๋ยวไว้ตอบ อันนี้เหมือนเป็นคนเป็นฝรั่งมั้งแล้วเดี๋ยวตอบอีกทีหนึ่งแล้วกัน
เดี๋ยวมี อืม
นะครับอันนั้นเดี๋ยวขอตอบอีกทีหนึ่งCM อัปเดตยังไงอ่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าคุยกันอยู่นะครับ ได้คนแล้วแต่ว่าเขาจะสนใจเราไหมอีกเรื่องหนึ่งแล้วเดี๋ยว final ยังไงเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะครับ แนวทางทำธุรกิจนโยบายแบ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะเมื่อกี้อันนี้บอกไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยว มีพวกนี้กำลังอยู่ใน ขั้นตอนของการดิวกับคุยกับนักกฎหมาย แล้วก็คุยกันในบริษัทว่าไม่ใช่บริษัทใน commu ในนี้แหละใน core team ว่าแบ่งเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ดี ถึงจะเหมาะสม แล้วก็แบ่งจาก profit แบ่งยังไงยังไง แล้วก็ expect project ว่า 1 เดือนจะได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบไม่ balance อะไรเงี้ย ก็กลายเป็นว่าต่อให้แบ่งยังไงเงินมันก็ไม่พอที่จะบริหารทาง commu อยู่ดี ตรงนี้เลยต้องคิดดีๆครับ มันคือการวาง business model เลยแหละ เออ
เอออันนี้ มีเรื่องหนึ่งคือเดี๋ยวจะทำ Apetimism Official ค่ะเป็นสินค้าที่คนในคอมมูสามารถที่เหมือนแบบจะเอาไปช่วยขายได้แล้วเอารายได้ส่วนหนึ่งอะกลับเข้ามาตรงกลาง
MLM โคตร
อืม ใช่อันนี้คือเดี๋ยวจะตั้งใจจะทำนะคะ
ๆอย่างกับขายตรง
กำลังอ้าวอะไรของแก เออนั่นแหละค่ะ
เหมือน MLM ไง ก็แบบ เหมือนแบบอะไรนะ เหมือนครีมอะแบ่งเอาไปขาย เอาหักค่านายหน้าได้อะไรเงี้ย
โอ้ยมันไม่ได้เป็นสินค้าแบบนั้นเลยโว้ย
ก็น่ารักดีให้เออแต่เดี๋ยวประมาณนั้นนะครับ commu เนาะแล้วก็3D
อืม
model เอามาให้ใช้เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้เลยกำลังปั่นอยู่แต่ว่าอย่างเร็วคืออาทิตย์หน้านะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีพูดในงาน Connect วันศุกร์นี้อันนี้คืองานโหลดสุดท้ายแล้ว หลังจากนี้จะไม่รับงานพูดแล้วมันเหนื่อยมาก หลังจากนี้จะกลับมาโฟกัสที่ product เยอะๆแล้ว มีข้อจำกัดเอาไปใช้ตัวที่ถืออยู่ไปใช้ในมิวสิกวิดีโอได้ไหมใช้ได้เลยไม่ผิดอันเนี้ยใช้ได้แน่นอนไม่อันเนี้ยบอกล่วงหน้าได้เลย นะครับแต่ว่าที่จะมีเอาไปใช้ในมินิเกมก็ใช้ได้นะครับใน commu ก็ไม่มีปัญหาเลย ที่จะมีปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของcommercialize มากกว่าว่าเอาไปใช้ในแง่ของ อะไรที่แบบเป็น trademark หรือเป็นเอาไปทำ toy ขายอะไรเงี้ยเราจะต้องแบ่งรายได้กลับมา พวกเนี้ยเดี๋ยว ขอให้รอ official ก่อน แต่ถ้าเกิดเอาไปใช้ในแง่ของส่วนตัว personal use อะไรเงี้ยหรือว่าเอาไปทำมิวสิกวิดีโออะไรเงี้ยไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับ ใช้ได้เลย เรื่องของLaunchpad Speed ตอนนี้มี Speedboat feature ครบครันมากผู้ใช้งานจริงแล้วด้วย Key Feature เป็นยังไงถามลูกค้านะครับ จริงก็ผมว่าอันนี้สุดท้ายอ่ะมันไม่ได้มีเจ้าเดียวอยู่แล้วอ่ะก็จะมีเดี๋ยวก็Nerd Ape ก็ทำใช่ไหม Speedboat ก็ทำแล้วเขาทำมาก่อนเราอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็มีคนใช้ เราก็ทำ สุดท้ายมันเป็นเรื่องของ Marketing ว่า Product ของเราจะดีกว่ายังไงใช้งานง่ายกว่า เรื่องของแบ่งเปอร์เซ็นต์ยังไงฟีเจอร์ต่างๆ อะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องของว่าตอนนี้เราเป็น Apetimism เราก็มี channel อะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวอาจจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นช่องทางโปรโมทที่มากกว่านี้ เช่น อาจจะเปิดสำนักข่าว Apetimism News อะไรเงี้ย คือมันมีอีกหลายอย่างที่จะทำสุดท้ายทุกอย่างมันจะเสริมกัน สุดท้ายคำตอบตรงนี้แล้วกันว่ามันคือ marketing plan ที่ตอนนี้ยังไม่มีและยังไม่ได้ไม่ใช่ไม่มี
แกคือ
มีแต่ว่ายังไม่สามารถลงรายละเอียดได้เพราะเวลามันมีน้อย
เดฟขโมยไอเดียหนู
เออ
ตอนแรกไม่เอาไม่เอาตอนนี้เอาไปพูดเองนิสัยไม่ดี
อาจจะ แค่บอกว่า อาจจะ ก็สุดท้ายเป็น marketing แล้วกันทางนู้นทางสตรีทโบก็เหมือนตอนนี้ก็คือว่ามี collab กับทางบอทาวนะก็เลยทำให้แบบมีช่องทางอะไรเงี้ยเราก็จะทำไปขายกันนะครับสุดท้ายเราก็จะ collab กันไป collab กันมาแล้วก็มันจะมีช่องทางที่เราโปรโมทได้ละกัน ไม่ค่อยไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่สำหรับส่วนตัวนะ จะกด role ใหม่ไหมอะไรเงี้ย <laughs> Super Conqueror Double Platinum อะไรเงี้ย คิดว่าคงไม่มีแล้ว คิดว่าคงไม่มีแล้วอะไรอย่างงี้
ใครถาม
อาจจะมีอันนึงที่จะต้องให้ทุกคนให้คนที่ถือ unique vote กัน คือว่าจะทำ role unique holder ไหมนะครับ จะให้เฉพาะคนที่ถือ unique vote นะครับ
แต่บางทีมันก็เป็นแบบ sensitive เนาะ
นี่ไงก็จะให้ unique holder vote เท่านั้นไงไม่ให้คนทั่วไปนะครับ
ใช่ ป่ะ อืมอืม
Partner ได้ไหนได้ที่ไหนไปแล้วบ้างเมื่อกี้บอกไปแล้ว
เล่าให้ฟังไปแล้วค่ะ
มาร์กได้เลยครับปักมาร์ก developer ได้คนที่เข้าตาได้มีแล้วครับ แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้จะมีเงินจ้างอะไรอย่างนี้มากกว่า เพราะว่า
อืม
รันเวย์เราไม่ได้ไกลขนาดนั้นอันนี้ก็เดี๋ยวขอดีลและคำนวณเงินนิดนึงด้วยนะครับต้อง
อืม
balance เนี่ยอยากขยายอยู่แล้ว แต่ต้อง balance กับ budget ที่มี
เหลือเวลา2 นาทีค่ะเดฟ
ครับ ตลาดกระทิงตลาดมีแผน Apetimism ต่างกันไหมเรา adapt ตลอด adapt ตลอดเวลาครับแล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ประกาศ year plan แบบทุกเดือนเป็นยังไง เราจะ adapt ตามตลาดนะตอนนั้นๆ ให้เหมาะสม timing เราเน้นย้ำหลายครั้งมากว่า timing เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำซิก product เดียวกันอะ launch ตอนนี้กับ launch ตอน เดือนหน้าเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยมันต่างกันหมดเลยนะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะปรับแผนตามให้เหมาะสมครับ แล้วก็ แต่ที่ผ่านมาจะบอกว่าเราค่อนข้างทำออกมาได้ดีพอสมควรนะไม่ได้อวยตัวเอง จะบอกว่า community ช่วยกันไม่หมายถึงเขาว่าไม่ได้อวยตัวเองหมายถึงไม่ได้ไม่ชมตัวเองนะหมายถึงอยากจะชมทุกคนใน community ที่ช่วยกันผลักดันทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นได้ คือfloor นะครับถึงเราไม่ได้โฟกัสมันมาก แต่มันก็เป็น key metric ตัวหนึ่งที่เราต้องดูเนาะตอนนี้ floor มันขึ้นเรื่อยๆอะครับแล้วมันก็ไม่ลงอะเพราะว่ามันก็จะ stable บางแบบบางจุด แล้วก็รอแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นขยับแล้วก็ stable อะไรเงี้ยมันเป็นแบบนั้นก็ถือว่ามันออกมาได้โอเคเลยแหละสำหรับ move ต่างๆที่เราทำนะครับ แต่ว่า มันต้องดีกว่านี้ แล้วมันต้องปรับมากกว่านี้เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ต้องไม่เงียบต้องอะไรเงี้ยตอนใน commu มันเงียบเกินไปอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องปรับอีกหลาย
หนึ่งนาที
ๆ อย่าง มีใครมีไอเดียอะไรหรืออยากจะช่วยอะไรหรืออยากให้ทำอะไรก็แนะนำได้นะครับ เมย์จะพูดอะไรปะ
อ่ะ ไม่บอกว่า1 นาที
อ๋อโอเคครับ
หนึ่งนาทีที่ผ่านมาบอกไปแล้วเนอะเยอะแยะมากมายเลยที่
โอเค ห้อง Discord ไหนเดฟชอบมากที่สุดตอบและชื่นใจ
ไม่
อันนี้ตอบให้นะครับ
ตอบ
ชอบห้อง ห้อง Holder Exclusive นะ
<laughs>
ชอบผัดไทยครับชอบผัดไทยขอบคุณทุกคนมากครับแต่ ก็ช่วยไป active บนห้องหลักด้วยนะครับห้องหลักก็เหงานะครับ
เออห้องอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็งง
ช่วยๆกันนิดนึงโอเคที่เหลือขอ
เยอะมาก
ยกไปในครั้งต่อไปแล้วกันนะครับ
อือหือ
ฝากคนที่ดูแลไอ้ spreadsheet ตรงนี้นะครับยก ดูช่วยดูแลบริหารสำหรับครั้งถัดไปด้วยขอบคุณมากครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็หวังว่า Town Hall วันนี้จะมีประโยชน์ให้ข้อมูลหลายๆอย่างที่เห็นภาพนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะถ้าเกิดใครอัดอะไรไว้ก็ฝากลบแล้วกันเพราะว่าเราหลุดชื่ออะไรไปซึ่งเราคิดว่า
โอ้เยอะแยะมากมาย
ไม่สมควรแล้วกันเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไม่หลุดชื่อแต่ว่าเชื่อว่าคนที่ฟังครั้งนี้อาจจะได้ไอเดียแล้วล่ะว่าเราทำอะไรไป จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าแบบเอาแค่พูดนะจริงๆนะแล้วก็ เดี๋ยวสิ่งที่จับต้องได้น่าจะเห็นเร็วๆนี้อ่ะวันนี้มีอะไรแจกครับนี่
วันนี้มีบัตร ละ บัตรอะไรนะบัตรรถจริงๆมันเป็นบัตรเงินสดแหละ นั่นแหละบัตรรถร้าน บานาน่ารันมาแจกให้ เอาเป็น5ใบก่อนแล้วกันเนาะ5ใบก่อนแล้วกัน ก็ ให้กับคนที่มาฟังเหรอ หรือว่าไง
ให้กับคนที่มาฟังแล้วก็มี interact ในห้องด้วยป่ะ
ให้กับคนที่มาฟังเออละกัน
แล้วก็ต้องเป็น holder ด้วยป่ะ
ต้องเป็น holder ดิ
holder ก็ขออนุญาตนะครับหลายๆคนที่เข้ามาถามแต่ไม่ใช่ holder แต่ก็
อืม
ยังไงขออนุญาตแจกเฉพาะ holder นะครับเพราะว่าเราเนาะเราก็ดีลกับแบรนด์แล้วก็อยากจะ favor เขาด้วยเนาะเพราะว่าตอนไปนั่งงานก็ต้อง confirm ด้วยไอตัว
ใช่
ลิงก์อยู่ดีนะครับ
ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะสุ่มแจก5รางวัลเนาะ พี่เนยพี่เนยดูได้ใช่ปะ
ได้ครับเรา tag ได้เราเขียนโปรแกรม
ว่า ว่าคนที่
tag ไว้